กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพกับผมพิสิษฐ์ อภิวัฒนาพงศ์สมาชิกรัฐสภา ก่อนอื่น อภิปรายแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มีประเด็นสำคัญมากๆหลายประเด็นซึ่งมีผลต่อการลงมติในวันพรุ่งนี้ ผมในฐานะสมาชิกวุฒิสภาขอเรียนและยืนยันในที่นี้ว่าสมาชิกวุฒิสภาส่วนใหญ่ไม่เคยคิดจะขัดขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามที่กระแสข่าวปั่นในโลกโซเชียลต่างๆซึ่งไม่เป็นความจริง หากแต่สมาชิกวุฒิสภาส่วนใหญ่รอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญรวมไปถึงสมาชิกวุฒิสภาส่วนใหญ่เคารพเสียงของประชาชนผู้ลงคะแนนเสียงเห็นชอบกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้จำนวนมากถึงสิบหกล้านเสียงเมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และผม ก็ต้องขอนำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ สิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีใจความสำคัญดังนี้แม้รัฐสภามีอำนาจแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญหากแต่เป็นอำนาจที่ได้รับการมอบหมาย ที่ถูกจำกัดทั้งรูปแบบกระบวนการและเนื้อหารัฐสภาต้องทำหน้าที่ตามที่รับมอบหมายอย่างเคร่งครัด โดยไม่กระทำการนอกขอบหน้าที่และอำนาจหน้าที่ที่รัฐธรรมนูญกำหนด ดังนั้นหากผู้ที่จะเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไม่เคารพและไม่ปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของศาลหรือพยายามตีความไปในทางอื่นอาจทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ล้มเหลวซึ่งส่งผลให้สมาชิกรัฐสภาสมาชิกผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภา ต้องรับผิดชอบต่อประชาชน ที่อยากเห็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ และจะอาจนำไปสู่การใช้อำนาจนอกสภาคือมีผู้ร้องเรียนครับท่านประธานร้องเรียนไปยังไหนไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้วินิจฉัยถึงกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ วันนี้เรามาอภิปรายในเรื่อง เนื้อหาของรัฐธรรมนูญแก้ไขทั้งสามร่างได้แก่ร่างของพรรคประชาชน และก็พรรคภูมิใจไทยและก็พรรคเพื่อไทย ซึ่งทั้งสามร่างนี้ผมจะอภิปรายหลักๆคือร่างของพรรคประชาชนเป็นหลักเพราะเป็นร่างที่มีความสุ่มเสี่ยงที่จะขัดหรือแย้งกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจนผมต้องตั้งชื่อร่างของท่านว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเซาะกร่อนบ่อนทำลาย เพราะ มันอาจจะไม่เคารพและไม่ปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญหลายประเด็นซึ่งผมกำหนดออกมาด้วยกันด้วยกันเป็นหกประเด็นดังนี้ ประเด็นที่หนึ่งเลยก็คือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ ท่านมีเจตนาแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวดหนึ่งหมวดสองอย่างชัดเจนดูจากตรงไหนท่านประธานที่เคารพ โปรดสังเกตในมาตรา สองห้าหกทับยี่สิบหก อนุสองครับท่านประธาน สองห้าหกทับยี่สิบหก อนุสองเนี่ยบัญญัติของท่านพรรคประชาชนว่าการให้มีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขผมต้องถามท่านประธานในในที่นี้เลยว่า ฮะวันนี้การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขต้องมีการให้ด้วยเหรอครับท่านประธานเพราะในรัฐธรรมนูญมาตราสองเนี่ยระบุไว้ชัดเจนเลยว่าประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผมต้องถามท่านว่าผมต้องร้องขอหรือกราบขอท่านผลิตและพรรคประชาชนไหมให้ต้องมีบทบัญญัติแบบนี้ลงไปในรัฐธรรมนูญฉบับต่อไป และอีกประการสำคัญอีกประการหนึ่งในมาตราหกหมวดสองของรัฐธรรมนูญสองพันห้าร้อยหกสิบยังบัญญัติไว้ว่าองค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพ สักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดใดมิได้ ผม ต้องขอร้องและกราบขอร้องท่านผลิตและพรรคประชาชนด้วยไหมหรือสสรด้วยไหมว่าขอให้มีบทบัญญัตินี้ในรัฐธรรมนูญ เพราะ ทำไมท่านไม่เขียนเหมือนข้อหนึ่งล่ะว่าการรับรอง ความเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งเดียวจะแบ่งแยกมิได้ ท่านควรจะเขียนในข้อสองของท่านว่ารับรองการมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเขียนแบบนี้มันมีเจตนาอย่างไรผมคงต้องทบทวนความจำให้กับพรรคท่าน ว่าท่านคงไม่เข็ดใช่ไหม กับพรรคเดิมของท่านคือพรรคก้าวไกลเนี่ยที่ถูกยุบพรรคเพราะอะไรก็เพราะมีเจตนาซอกก่อนปอนทำลายเป็นเหตุให้สถาบันชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทรามหรืออ่อนแอลงเพราะเข้าข่ายลักษณะล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เป็นการทำร้ายจิตใจของปวงชนชาวไทยที่มีความเคารพสถาบันเพราะทรงเป็นประมุขและศูนย์รวมความเป็นชาติที่ต้องคุ้มครองและรัฐต้องเป็นผู้เสียหายในคดีอาญา ท่านประธานที่เคารพ ผมคงต้องถามท่านผลิตและพรรคประชาชนว่า เจตนาของท่านเนี่ยท่านต้องการแก้ไขหมวดหนึ่งหมวดสองแบบที่ท่านเขียนใช่หรือไม่ และอีกประการหนึ่งที่ผมต้องตั้งคำถามคือท่านเตรียมหาชื่อพรรคใหม่ไว้แล้วหรือยัง เพราะท่านเขียนแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันมีเจตนาซ้อก่อนบ่อนทำลายตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจน ประเด็นที่สอง บันทึกหลักการและเหตุผลท่านก็อ้างว่าด้วยรัฐธรรมนูญปัจจุบันมีปัญหาความชอบธรรมทางประชาธิปไตยเนื่องจากเป็นรัฐธรรมนูญที่เชื่อมโยงกับคณะรัฐประหาร ถูกรับรองโดยกระบวนการประชามติที่ไม่เสรีและเป็นธรรม และมีบทบัญญัติหลายประการที่ไม่สอดคล้องกับหลักประชาธิปไตย แค่เริ่มต้นท่านก็กล่าวหาเสียงของประชาชนมากกว่า สิบหก ล้านเสียงที่เห็นชอบกับรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้แล้ว ว่าเป็นพวกที่สนับสนุน คณะรัฐประหาร ท่านเจตนาแบบนี้หรือไม่ ประการที่สาม การที่ท่านเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ท่านบัญญัติไว้คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญมาจากการเลือกตั้งของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ตามมาตรา สองห้าหกทับสอง และการวางหลักเกณฑ์ให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมได้ตามฉันทามติของประชาชน หรือผู้แทนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนตามมาตรา สองห้าหก ทับยี่สิบหก วงเล็บเก้าเนี่ย ผมถามว่าท่านได้อ่านคำวินิจฉัยที่ สิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ละเอียดหรือยัง เพราะท่านวินิจฉัยไว้ชัดเจนและมีผลผูกพันกับทุกองค์กรด้วยว่ารัฐสภาไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรง ท่านกำลังจะ ทำให้เป็นเหตุให้มีผู้มาร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาและตีความว่ามันขัดหรือแย้งคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่และผมก็ยังต้องฝากไปถึงกับร่างของท่านชูศักดิ์ศิรินิลด้วยว่าตามมาตรา สองห้าหกทับหก เนี่ยให้มีการตามพระราชกฤษฎีกากำหนดให้มีการรับสมัครเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญท่านบัญญัติแบบนี้ก็สุ่มเสี่ยงเหมือนกันที่จะเข้าข่ายขัดหรือแย้งกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ประเด็นที่สี่คือสภาที่ปรึกษายกร่างรัฐธรรมนูญ ผมไม่เข้าใจว่าจะมีไว้ทำไมในเมื่ออะไรครับในเมื่อทุกวันนี้ร่างกฎหมายทั่วไปที่ผ่านสภาทั้งสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกสภาวุฒิสภาเนี่ยก็ไม่เห็นมีใครต้องต้องมาตั้งกรรมาธิกรรมาธิการปรึกษายกร่างแยกออกมาอีกคณะหนึ่งเลยเพราะอำนาจหน้าที่นี้กรรมาธิการในในในคณะที่พิจารณากฎหมายเนี่ยสามารถตั้งเป็น ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ได้อยู่แล้ว และอำนาจหน้าที่ของสภาที่ปรึกษายกร่างรัฐธรรมนูญตามมาตรา สองห้าหกทับสิบเก้า เนี่ยตามอนุหนึ่งถึงสามเนี่ยสำนักงานเลขาธิการรัฐสภาก็มีอำนาจหน้าที่ปฏิบัติได้อยู่แล้วไม่เห็นมีความจำเป็นใดๆต้องมาตั้งให้มันเปลืองงบประมาณเลย ท่านมี เจตนาแอบแฝงอย่างไร ประการที่ห้าคุณสมบัติของคณะกรรมการยกร่างและสภาที่ปรึกษา การยกร่างรัฐธรรมนูญ ทำไมท่านถึงไม่เอามาตรา เก้าสิบแปด อนุห้าแห่งรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่บัญญัติไว้ว่า ห้ามมิให้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งอยู่ระหว่างการถูกระงับการใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นการชั่วคราวหรือถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งแห่งรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาบัญญัติไว้ในคุณสมบัติต้องห้ามของท่าน ท่านกำลังจะให้สิทธิ์กับผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองมาลงสมัคร ผมเลยต้องถามท่านว่า ท่านกำลังเปิดโอกาสให้ใครบางคนเข้ามาเป็นกรณีพิเศษหรือไม่หรือท่านกำลังหางานทำให้กับผู้มีบารมีนอกพรรคหรือผู้นำทางจิตวิญญาณของพวกท่านเข้ามาทำงานเป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ประการสุดท้ายในการออกเสียงลงคะแนนให้ความเห็นชอบรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ท่านแค่บัญญัติไว้ว่าจะต้องได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาตามมาตรา สองห้าหกทับยี่สิบแปด ประเทศไทยท่านไม่ทราบหรือว่าประเทศไทยเนี่ยมีสมาชิกด้วยกันทั้งหมดสมาชิกผู้แทนราษฎรจำนวนห้าร้อยและก็วุฒิสภาจำนวนสองร้อย สองร้อยมันไม่ถึงครึ่งของห้าร้อยด้วยซ้ำ หากเสียงของสสรวมกันเกินกึ่งหนึ่งก็สามารถผ่านรัฐธรรมนูญได้แล้วท่านลองกลับไปคิดดูว่ามันเป็นการถ่วงดุลอำนาจจริงหรือไม่ เพราะอะไรเพราะว่าร่างกฎหมายทั่วไปเนี่ยต้องพิจารณาถึงสามวาระแต่พอร่างรัฐธรรมนูญพิจารณาวาระเดียวแล้วผ่านเลย ผมต้องบอกท่านประธานนะครับว่าทุกร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ลดอำนาจและ ตัดอำนาจ ในการออกเสียงให้ความเห็นชอบของวุฒิสภาแต่อย่างไรก็ดีกับผมยินดีที่จะลดอำนาจบางส่วนเพื่อ เป็นประโยชน์ให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องเคารพและปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอย่างเคร่งครัด สุดท้าย สุดท้ายนี้นะครับท่านประธาน กับผมหวังว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ พวกท่านคงไม่เอาคำสองคำนี้ออกจากรัฐธรรมนูญนั่นก็คือคำว่าซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงออกจากรัฐธรรมนูญ เพราะเป็นคำที่พวกท่านกลัวมากๆ และผมก็คงไม่ต้องการให้ช่วยให้ใครหรือประชาชนคงไม่ต้องการรัฐมนตรีที่มีคำนี้ ดังนั้นสุดท้ายผมขอสนับสนุน ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทุกฉบับ ที่เคารพ และปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอย่างเคร่งครัด กับผมหวังว่าข้อเสนอแนะรวมทั้งคำถามทั้งหมดจะได้รับคำตอบขอบคุณครับท่านประธาน